ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมก็ ทำไมไม่ลงวันเสาร์อันนี้ก็ช่วยไม่ได้เนาะ คือมันแบบคิดคอนเทนต์ไม่ออกอะสุดท้ายก็จบด้วยคอนเทนต์ซีรี่ดันแรงนี่แหละ มา กดแม่งไอ้นี้ผมขอไม่เชิญนะ แล้วมันก็กดแล้วด้วย ตัวไหน ก่อน ก็ ซีรีส์ดันแรงก็ลงไป กลับมา แพ้หรือชนะก็ช่วยไม่ได้ ก็นะ คลิปที่แล้วคือเต็มไปด้วยคำหยาบคาย ก็คือผมจะใช้คำหยาบแบบสุดตัว คือใช้ในสิ่งคือทำในสิ่งที่ผมเป็นอะ เป็นยังไงกูก็พูดอย่างนั้นแหละ กูไม่อันนั้นละไอ้เหี้ยแม่งเก็บคำหยาบไม่ไหวไรสัตว์คุย
ถึงตาคุณแบนแล้ว
โอเคแล้วก็ขอเล่นอเลนแล้วก็แบนไอ้เหี้ยนี่เพราะกูไม่ชอบมัน อ้าวเฮ้ยกูโดนแย่งแบน ไม่มีเพื่อนคนไหนอยากเล่นเนาะ ก็นะ โอ้โหเหี้ยแล้วกูเป็นคนสุดท้ายกูจะโดนแย่งอเลนไหมเนี่ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เพราะทีมนู้นมันแบนตัวแก้อเลนด้วยไงมันแบนมู่หลาดทำให้ผมคิด
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตอนนี้ผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะหยิบอเลนก็ได้น่ากลัวว่ะ อย่านะเว้ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อยากเล่น ขอเลย กดขอเลือกก่อนไปคมๆ เขาให้ด้วย วันนี้เล่นเซตไอเทมไหนดี
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ดูอันนี้คือแคปรูปไปทำปกนะถึงปกก็ไม่ค่อยตั้งใจทำเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวก็เราดูกันว่าจะมีช็อตให้แคปอีกรอบไหมเพราะว่ามันจะมีช่วงนั้นอะช่วงที่มันจะปัดไอ้พวก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ตัวละครของแต่ละทีมออกอะมันจะไม่บังไง มาดูดีกว่าว่ามันจะได้เปลี่ยนเซตไหม เผื่อจะตัวละครที่แบบมันต้องใช้เซตนั้น work กว่าอะไรอย่างงี้ เหี้ยเบลดัม ฮะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ งั้นตานี้เหมือนผมจะได้เล่นเซต damage ว่ะ น่าจะเล่นเซต damage ละ damage แบบเต็มพิกัด ผมเพิ่งสังเกตว่าลอเรียวนี่มันเปิดไมค์ด้วยนะ คือผมจะบอกว่าในคลิปไม่รู้ได้ยินไหมแต่คือผมอะปิดเสียงไว้เว้ย
เหลืออีก10 วินาที
ไม่รู้ว่าในคลิปได้ยินหรือเปล่านะแต่ผมอะปิดเสียงไว้ ก็ เดี๋ยวขอเปิดเสียงฟังหน่อยดิ มันพูดเหี้ยอะไรวะกูไม่ค่อยได้ยินเลย คุยช่างแม่งไม่ฟังอะไรเหี้ย อลัม ไอ้เหี้ยกูชนเลนกับหม้อทอดอีกแล้วอะไรก็หม้อทอดหม้อทอดไอ้เหี้ยเจอหม้อทอดอีกแล้วเหรอ แม่งไอ้หม้อทอดแล้วน้ำมันถือดาบได้เนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยกูเจออย่างงี้อีกแล้วเบื่อไอ้เหี้ย เจอแต่หม้อทอดไร้น้ำมันไอ้สัตว์เอ้ย แป๊บนึงนะ คือคลิปก็อาจจะไม่ได้ลื่นไหลอะไรมาก ก็ไม่ได้มีประสบการณ์จะเล่น RV กัน เหมือนกูเล่นมันผ่านนะ RV ไอ้เหี้ย
My design is practical and appropriate for the theme.
แต่กูไม่ได้ดีดูวิเศษวิโสเหี้ยอะไรเลย นี่แหละครับวิธีสไตล์การเล่นของผม พุ่ม ผมรักพุ่มใช่กูรักพุ่มมาก
I splashed my art on the graffiti wall. Come check it out.
ต้องเจอหม้อทอดด้วยวะ ชีวิตกูแม่งเจอแต่หม้อทอดไอ้เหี้ย โอ้โหมันหลบได้ด้วย ชิงชิงชิง อุ้ยเหี้ย ฟึบ ไม่ตาย เหี้ยกูโดนสวน อุ้ยอุ้ย เข้าป้อม อุ้ย ไอเราก็หวั่นไหวง่ายด้วยดี ตัวแบบป่ามาเติมไหมเนี่ย ไม่น่าเข้านะ มันคิดเยอะไม่น่ามันไม่น่ากล้าเข้าเร็วๆนี้หรอก น่าจะอยู่ป้อมไม่ก็พุ่มแถวนี้
Did you see Butterfly? She's the DJ that's dressed up as a gray wolf.
เติมกะไปเคลียร์กลางแป๊บ กูอยากได้ตังค์เร็วขึ้นไม่ใช่ได้หรอก ยิง เจอปูอ่ะ อะไรมึงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมึงอะไรมึง
แล้วนี่เอานี่เข้าสู่
เอาดิเอาดิเอาดิ ไอ้เหี้ยละกูโดนลุมกูโดนลุมไอ้เหี้ย ไอ้สัส อือหือ ไอ้เหี้ย จ้องจะฆ่ากู
Wow, puppy latte art.
จ้องจะเล่นกูแล้วเนี่ย
These baristas are really impressive.
กลับก่อนกลับก่อน ไปต่อไปกูก็มีแต่ตายกับตายตอนนี้ ไหวไหมนะ กลับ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 ขึ้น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 
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
แต่กูไม่ เจาะป้อมหรอกใช่ ไหม
It does? Thank you.
เร็ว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  โอ้มีคลิปดองไว้อะมันเคลียร์
I modified these blades myself, so I can paint while swinging them. You'll be amazed.
เอามังกรเล็กเดี๋ยวเอ้ย ตีแมลงก่อน ดูไม่เหมือนมังกรเลยอะเมื่อก่อนมันก็คือมังกรนะเว้ย กลายเป็นแมลงแล้วอะตอนเนี้ย ถึงมังกรว่ะ
My design is practical
ครับวิ่งเร็วมาก่อนโคตรชอบเลย
and appropriate for the theme.
ไอ้เหี้ย เจ็บปวดรวดร้าวเจ็บจี๊ด อุ๊ยมาละไอ้เหี้ยเพื่อนมาละ ฟิว ไม่น่ารอด อุ๊ยอันนี้เบิร์ดในป้อมก็ไม่ไหวนะ แต่รอเลี้ยวกูไหวไหมนะรอเลี้ยวรอเลี้ยว เหี้ยรอเลี้ยวไปละรอเลี้ยวกู คือผมเข้าไปผมมีแต่ตายกับตายแล้วนะ คือรอเลี้ยวมันด่าอะไรอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะไม่ได้ยิน คือมันด่ากูเป้ากู ยังไม่รู้เลย
You noticed the doghead logo? Well, I guess it's my signature now.
แต่ถ้าด่ากูก็ ต้องไงก็ฆ่าไม่ได้อะเข้าไปกูก็ตายเหี้ย งั้นติดละ ไอ้เหี้ยเอ้ยกดเบิร์ดไม่ทันลุงงี้อันติดีกว่า เฮ้ยเหี้ยกูก็เล่นโง่เกิน <laughs> นี่แหละครับ อาเลนไม่ได้ขึ้นโล่ทองได้ด้วยฝีมือครับ ขึ้นมาได้เพราะเล่นเรื่อยๆ <laughs> ป้อมกู
Can you please check my ears to see if there's paint on them?
เหี้ยไปหมดละ ป้อมกู ดูดิ มันฟันป้อมสนุกเลย ไม่น่าไปทันนะตรงนี้ อุ้ย คลิปมันหมดก่อน สงสัยต้องดันป้อมสวนละ
Did you see Butterfly? She's the DJ that's dressed up as a gray wolf.
มึงอย่างเงี้ย อะไรมึงยิงอะไรอะอะไรอะอุ้ยเชี่ยกูโดนลุม ไอ้เหี้ย โอ้โห โดนลุม เพื่อนได้ป้อมไหมจะเรียกลุมก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยเกมมันเล่นเป็นทีม เอาไว้กดผิด เพื่อนได้ป้อมปะเออก็ไม่คุ้มเท่าไหร่อ่ะเย้ย เชียร์แล้วแตกสองแล้ว
I modified these blades myself, so I can paint while swinging them.
โอ้ยอย่างงี้กูสู้ไหวไหมเนี่ย เอ้า ไม่เจาะ กลางเหรอเจาะได้นะ
You'll be amazed.
ช่างมันเถอะวิ่งออกมาขนาดนี้เดี๋ยวมันก็น่าจะมีตัวไปเคลียร์แหละ โอ้โห แย่นะ
My design is practical
กลางหายไปประมาณ
and appropriate for the theme.
มากกว่าครึ่งมั้ง มันเท่าไหร่นะ 6,000 ปะ อาจจะประมาณนั้นนะเลือดป้อมอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ใช้เบอร์ไปเถอะไม่สนละ เออได้
The host prepared a graffiti wall for us to paint on.
ขออย่าง เพื่อนใหม่แก ฟึบเรียบร้อยว้าวไป ไอ้เหี้ย ไอ้ skill ไอ้เหี้ยนี่แก หวยเอ้ย ไอ้ skill สไลด์อีกแล้วอะโดนสไลด์หลบไอ้เหี้ย ไม่งั้นได้สองแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพื่อนเราน่าจะสู้ไหวชิวอยู่ เพื่อนเรานั้นน่าจะเป็น fight 1 fight 2แบบ2-2แล้วก็1-1อะไรอย่างงี้ชิวๆอยู่ เพราะแม่งมากองที่กูไงสองคน เรียบร้อยเรียบร้อยโดนป้อมยิงเอาคิดเล่นไปแล้ว
Wow, puppy latte art.
เอาเหี้ยผิดหวังอย่างมาก
These baristas are really impressive.
เลย ได้นะได้หมดเลยได้หมดเลย ไม่เป็นไร ถ้าได้ป้อมก็ได้
I splashed my art on the graffiti wall.
ตอนนี้ทุกคน
Come check it out.
ได้ป้อมคู่คุ้มค่าละไอ้เหี้ย ก่อนอื่นกันได้นะจะได้เจาะไหม แม่งเฝ้าว่าป้อมบนชิบหายเลย อะไรมันจะห่วงป้อมบนขนาดนั้น ก็ห่วงเกินคุณพี่ เฮีย ส้นตีนลุมกูขนาดนี้ แตกสวย ไปแล้วจู้ จะแตกแล้วพี่ กลับก่อน อุ้ยเหี้ยกูนึกว่าจะยิงอะไรสิกู
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
แตก เฮ้ยไม่แตก What the fuck ไปละ
It does? Thank you.
รอเรียวไม่ตีวะทิ้งเมจเฉย มันจะตายละ เหี้ยมันด่ากูอีกแล้วเหรอ อันนี้คือด่าผมใช่ปะ เออด่าผมแหละช่างแม่ง เหี้ยโคตรเลือนอะ
Can you please check my ears to see if there's paint on them?
เลือนเลือนเลือนชิบหาย โอ้ อะไรวะน่ะ ไอ้เหี้ยเจอทูเลนอีกแล้ว เจอจนกูเบื่อขี้หน้าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
The host prepared a graffiti wall for us to paint on.
แม่งมี skill สไลด์หลบเบิร์ดไม่ใช่หรอกเลยไม่ชอบ แต่กูได้ป้อมไหม ตรงนี้ไม่น่าได้แล้วไอ้เหี้ย โอ้โหส้นตีนโอ้โหส้นตีนเต็มไปหมดเลยไปเพื่อนพุ่งเข้าไปเลยเพื่อน แตกหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ย แตกไอ้เหี้ย <laughs> โอ้โหยีแวนเกือบแตก เฮียกูจะโดนรอเลี้ยวเลี้ยงใส่อีกไหมเนี่ย ถึงผมไม่แน่ใจนะว่ารอเลี้ยวหมายถึงใครแต่มันรู้สึกว่ามันหมายถึงผมปะ ได้นะ แตกไหมไม่ ได้สวย ได้ป้อมบน
I modified these blades myself, so I can paint while swinging them.
น่าจะได้ แน่ๆ ไปเคลียร์ล่าง
You'll be amazed.
ล่างดูแบบมีประเด็นแต่ไม่ต้องไปละ บนนี้มันดูไฟเดือดจังวะ นั่นคิดว่าคิดเหมือนผมปะดู เดือดๆเนาะ
My design is practical and appropriate for the theme.
สู่โลกกูพุ่งเข้าไปละไอ้เหี้ย แวนมาแวนมา อันนี้ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงเขาซอยแรงจัด ไว้กันเองไหวไหมเนี่ย จะไปบน เออ ได้ตัวเองละ
Want to touch my ears?
เยี่ยม
Sure, but please be gentle, or they might fall off.
วี เฮียอะไร มา กูไม่อยู่แล้วเดี๋ยวแม่งล็อกกู เดี๋ยวไปช่วยตัวเลนเอ้ยไม่ใช่ไอคิวเล่นกัน คิวเพื่อน เพื่อน เฮียเพื่อน <laughs> ไอ้เหี้ยโดนล็อก เฮียกูโดนล็อกเชี่ย ไม่นะไม่เป็นไรเพราะตอนนี้เพื่อนเราก็ดันไปไกลอยู่ ไกลอยู่แหละ เฮ้ย ไหวไหมเนี่ยเอาดูโลโซโล่ก็ไปละโซโล่ไหวไหมไหวไหม ไหวไม่ไหวก็ต้องได้แล้วแหละ
I splashed my art on the graffiti wall.
แกนดาไปเออได้แล้ว
Come check it out.
ได้แวนต่อเลยนะ หรือไม่ได้วะไม่น่าได้นะ ไม่น่าได้แล้วก็ไม่ได้จริงๆซะด้วย เออก็ อาจจะมีหา
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
ในคลิปบ้างนะ สำหรับไม่เพียงไม่ พอ
It does? Thank you.
เจาะเลย
The host prepared a graffiti wall for us to paint on.
ตัวหา อะไรมากันตอนนี้ก็สายไปแล้ว ไม่เชื่อเปลี่ยนได้ไหม ไปละ มาอีกแก ไม่ตายวะ
Can you please check my ears to see if there's paint on them?
กูต้องสวน ละ
You noticed the dog head logo? Well, I guess it's my signature now.
เหี้ยทุเรนมา อันนี้ไม่ไหวจริงกูไม่มีอันตีอะ ให้กูสู้ต่อกูมีแต่คำว่าตายกับตายแล้วนะ เรียบร้อย
Want to touch my ears? Sure, but please be gentle, or they might fall off.
เยี่ยมยอดจัด ได้ป้อมนะ ได้แน่นอน สวย
I splashed my art on the graffiti wall.
ต่อเลยต่อเลย
Come check it out.
โอเคต่อไม่ได้ละ ถ้าจะซอยก็ซอยไกลๆเอาอะเอ้ยได้ เฉีย เฉียได้นะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนไล่นะ มีบัฟแดงให้กูเวทไหมมีงั้นกูเวทเลย ผมไม่ใช่คนไม่ดีนะผมก็แค่เวท ป่า
You noticed the dog head logo?
นิดหน่อย หน่อย
Well, I guess it's my signature now.
แป๊บนึงชี้ก่อน แตก เบรก
The host prepared a graffiti wall for us to paint on.
ไอ้เหี้ยรู้แสงจริงๆก็ไม่แสงหรอกไอ้เหี้ย พูดไปแบบงั้นแหละ โอ้คลิปตัวนี้ชีวิตดูสั้น สั้นจริง
Can you please check my ears to see if there's paint on them?
โคตร สั้น ซอยเลยเนี่ยได้ป้อมละ ไปแล้วที่ จริงๆดันป้อมใหญ่ไปเลยก็ได้นะ เออดันเลยดีกว่า ไม่เอาอะไร เหี้ย
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
ขนาดนี้แมวก็ได้ ขนาดนี้ แมวก็ได้เนี่ย
It does? Thank you.
มาเป็นดงเป็นตีน มาพร้อมเลยนะ อุ้ย
I modified these blades myself, so I can paint while swinging them.
อาจจะไล่เบิร์ด
You'll be amazed.
แปะได้บิ๊กเบสละไปก็ แดงนะ
You notice the dog head logo? Well, I guess it's my signature now.
เจาะเลย ผมว่าเจาะเลยตอนนี้ มันไม่น่ากันไหวหรอก อุ้ย เหี้ยโคตรเจ็บเลย กันไม่ไหวก็เหี้ยละ แรงแรงมาก โอ๊ย เหี้ยเผื่อเขา ป้อม
Did you see Butterfly?
ไปแล้วกูบิดคมๆ
She's the DJ that's dressed up as a gray wolf.
เหี้ย สกอร์ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ได้ไหม เข้ากลางไฟเลยดีไหมนะ โตโร่โตโร่ถอยถอยถอยโตโร่
The host prepared a graffiti wall for us to paint on.
ผมน่าจะพออยู่เคลียร์คลิปได้อยู่ ผมไม่รู้จะโดนรอเลี้ยวด่าอีกไหมนะ ไม่ไหวแล้วกลับดีกว่า
Wow, puppy latte art.
ตีนขนาดนี้
These baristas are really impressive.
ไปตายกูโดนกระทืบไปเหี้ย ป่าเราแล้ว คิดเล่นเนาะ
My design is practical and appropriate for the theme.
อะไรอะไรอะไรจะล็อกเพื่อนอย่าอย่าอุ้ยแก่แม่งโคตรแรงเลยไอ้แก่แม่งแรงชิบหาย
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
เชียละ
It does? Thank you.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกดเบิร์ดไปแล้วอ่ะ สุดตัวแล้ว จะโดนพี่เกมไหมเนี่ย
I splashed my art on the graffiti wall.
สิทธิ์ โดนสูงนะ
Come check it out.
ผมมองว่าสิทธิ์โดนสูงอารัมถ้าล็อกกลับมาแล้วก็เฮี้ยเกิน เร็วเกิน ไม่ใช่อะไรหรอก แตกนะ ได้รัมนะ สวย แวนต่อเลยไหมครับ แวนต่อเลยไหม เยี่ยม ได้ตูเลนอีกตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอชิมอทอดและน้ำมัน
โจมตี มอทอส
โอ้ยสอยป้อมสนุกเลยนะ เฮ้ย กดผิด เฮียไอหม้อทอดและน้ำมันแม่งซอยสนุกเลย
Did you see Butterfly? She's the DJ that's dressed up as a gray wolf.
ไอ้สัสเอาเฮ้ยได้เฉย what the hell เฮ้ยกลางกูกลางกูไอ้เหี้ยแกนดาบไอ้แก่ ก็ผมเห็นด้วยกับคิวเลนนะ แพ้ เออ แพ้ได้เลยเนี่ย
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
เป็นตัวพา ทีมชนะหรือพาลูกจมก็ไม่รู้เหี้ยกูอะ
It does? Thank you.
ไม่รู้นะ สกอร์ก็ถือว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตายเยอะกว่า kill assist ก็น้อยน้อย
Want to touch my ears?
คีย์บอล
Sure, but please be gentle, or they might fall off.
โอเค กลับไปละดันสนุก คือตอนเนี้ย ยังไม่ได้super creep เลย
Did you see Butterfly? She's the DJ that's dressed up as a gray wolf.
พี่ก็เฝ้า เกินไปบางทีอะ
โจมตี
ครับ
มอทอส
มันจะมีหน่วงๆบ้าง เหี้ยอะไรนะ ก็ได้เข้าก็เข้า ไม่รอดไม่รอดแตกแตกแตกสวย ได้หมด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  แตกครับ ไอ้เหี้ยตายก่อน แต่ได้นะชนะแล้วเชื่อผมดี ผมรู้เพื่อนเราจะชนะแล้วฮะ ฮะ มันไม่ได้วะเหี้ย ผมคิดอะไรผิดพลาดไป ต้องได้ เออวันนี้มันได้ ไม่ต้องสนคนแล้วตีป้อมอย่างเดียว ป้อมอย่างเดียวเน้นป้อม ป้อม เออน่าจะได้อยู่ดีแหละหรือเปล่าวะได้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 เยี่ยมชนะสวยเกม โอ้โห ชนะเยี่ยม victory ได้ดาวเลยเว้ย ก็ตามนั้นแหละครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้เองนะเออแค่นี้แหละสั้นๆแค่นี้แหละ จริงๆอ่ะคืออยากจะเอาคอนเทนต์ใหม่ๆนะแต่ว่าแบบ เอ้ย แบบคอนเทนต์อะไรเงี้ยแต่ คืออยากลงคุกกี้รันแต่ไม่รู้ว่าจะลงอะไรดีอ่ะเพราะคอมมันอัดคลิปไม่ไหวครับ อัดไหวนี่ได้ Roblox ต่อแล้วก็ได้ Minecraft ไม่ก็ Terraria ไปละ เออแต่สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเออไม่มีอะไรมาก ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ส่วนแชร์ก็อย่างที่เคยพูดไปว่าไม่ต้องก็ได้ กดกระดิ่งแล้วแต่คุณเลยอยากให้คลิปมันขึ้นรัวๆหรือจะให้คลิปมันขึ้นแบบนิดๆหน่อยๆหรือไม่ก็แบบไม่ขึ้นเลยก็ได้ ก็อย่าลืมด้วยนะกดทั้งหมดที่กูพูดด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ